หลังจากที่เลิกกันไป คุณรู้ไหมคะว่าเขาคิดถึงคุณมาก คุณอดทนมากเลยใช่ไหม ในการที่คุณไม่ทักหาเขา บอกเลยนะคะ no contact ของคุณเนี่ย คุณทำสำเร็จแล้วเนาะ หลังจากที่คุณจบความสัมพันธ์กับเขาไป หลังจากที่คุณเลิกกับเขาไป ถ้าคุณอยากได้คำตอบนี้ว่าเขาเสียดายคุณไหม อาจารย์บอกเลยนะคะ เขาเสียดายคุณมาก คือบี้อะรับรู้ถึงพลังงานที่คุณแบบ อดกลั้นนะคะ ในการแบบเอ้ยไม่ทักหาเขา เพราะว่า อ่ะบางคนอะพอเวลาเลิกกันเสร็จแล้วเนี่ย คุณอาจจะยังตอแยเขา คุณอาจจะยังมีสภาวะที่แบบยัง move on ไม่ได้ ยัง สับสนในความสัมพันธ์ ยังมีความหวัง แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นะคะ กลับมาดี แต่ทีเนี้ย หลังจากที่คุณนะคะ ไม่ทักเขาไปแล้ว หลังจากที่คุณทำเป็นแบบ เอ้ย ฉันอยู่ได้ แบบ เธอไม่ต้องแบบรักฉันมากก็ได้ คือฉันแบบทำใจได้แล้วนะ อะไรต่างๆอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาเนี่ยแหละเป็นคนที่ คิดถึงคุณมากนะคะ The Devil ขึ้นมาพลังงาน 18 บวกมาเต็มมาก ไม่รู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยเคยมี something กันหรือยัง แต่ถ้าคุณยังไม่เคยมีนะคะ บี้บอกเลยว่า เขาอยากมีมากนะคะ คือแต่ถ้าคุณเคยมีแล้ว เขาก็อยากมีอีกนะคะ เพราะว่าคุณน่ะค่อนข้างเป็นสเปคหรือเป็น sex type สำหรับเขามาก คือเขารู้สึกว่า มันคิดถึงเรื่องนั้นมาเป็นอันดับแรกหลายๆคนอาจจะพูดว่าเฮ้ยแบบอาจารย์แล้วคือเขากลับมาเขาต้องการเซ็กอย่างเดียวหรือเปล่า ให้เขากลับมาก่อนละกัน <laughs> นะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่บอกเลยว่าพอคุณทำตัวแบบโสดหรือคุณทำตัวไม่ได้แคร์เขาขนาดนั้นน่ะ บี้บอกเลยนะคะว่าพลังงานของคุณน่ะโคตรมีเสน่ห์ คุณมาถูกทางแล้ว คุณโคตรดึงดูดเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้คือบี้บอกเลยว่าบี้ค่อนข้างสัมผัสได้ว่าคุณเนี่ย พยายามกับเขามามากพอแล้วนะคะ คุณ ทำดีเพื่อเขา คุณอดทนเพื่อเขา คุณทำเพื่อเขามาหลายๆอย่างแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ผลนะคะ นั่นเลยคือเป็นสาเหตุที่คุณอาจจะตัดสินใจว่าโอเค ถ้าในเมื่อเธอไม่ รักฉันหรือเธอไม่แคร์ความรู้สึกฉันเนี่ย ฉันก็จะจบความสัมพันธ์นี้ไป พอหลังจากจบความสัมพันธ์นี้ไปปุ๊บ นั่นแหละค่ะ เขาก็ได้รู้หัวใจของตัวเองว่าเฮ้ย การที่ไม่มีคุณน่ะ มัน มันเครียดนะมันก็คิดถึงแหละนะคะ คือพลังงานของคุณเองอะค่ะคุณต้องเป็นพลังงานที่ไม่ต้องวิ่งตามเขานะ คะหลังจากที่คุณกลับมารู้คุณค่าตัวเองหลังจากที่คุณโสดหลังจากที่คุณแบบว่า มัน อาจารย์ว่ามันทำใจยากนะ เพราะว่าช่วงแรกๆอะคือหลายๆคนนะคะก็อาจจะน้องแมวเนี่ยอาจจะมี อาจจะมีตอแยเขาบ้างอาจจะยังมีแบบว่ายังส่งข้อความหาเขายังอยากที่จะ กลับคืนมาในความสัมพันธ์บ้างถูกไหมคะแต่พอหลังจากที่คุณแบบ ทำใจได้แล้วจริงๆหลังจากที่คุณ move on ได้หลังจากที่คุณคิดได้ว่าเฮ้ยคุณต้องรักตัวคุณเองหรือว่า คุณอาจจะเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามา คือ ใจลึกๆอ่ะคือบี้ก็รู้แหละว่าคุณยังไม่ได้ move on ขนาดนั้นแต่ว่ามันมีจุดที่คุณเริ่มเข้มแข็งนะคะหลังจากที่เขาเห็นว่าคุณไม่ได้พร่ำเพ้อไม่ได้โพสต์เพลงเศร้านะคะไม่ได้แบบ โพสต์ถึงเขาหรือส่งข้อความไปตื้อเขานั่นแหละค่ะเมื่อนั้นแหละเขาจะเห็นคุณค่าของคุณนะคะแล้วเขาจะรู้สึกว่าคุณไปไหนอ่ะคุณหายไปไหนอ่ะแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณอาจจะส่งข้อความไปหรืออะไรเงี้ยแบบเขาก็อาจจะเริ่มสงสัยเริ่มระแวงในตัวคุณแล้วว่า เอ้ยหรือคุณมีคนใหม่แล้วหรอหรือแบบไอการที่คุณเงียบเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะคะเพราะเขาเริ่มรู้สึกสับสนเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจเริ่มรู้สึก insecure ในเรื่องของคุณกลายเป็นว่า มีโอกาสนะคะที่เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ได้นะคะแต่อย่างที่บอกนะคะคุณจะต้องไม่ใจอ่อนขนาดนั้นคุณจะต้องเป็น energy ในการรักตัวเอง นะคุณจะต้องแบบ พัฒนาตัวเองมากขึ้นคุณจะต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคุณน่ะ คือเลือกได้นะไม่ได้เป็นของตายให้เขาเหมือนเดิมนะคะ เขาถึงจะเห็นคุณค่าเพราะเมื่อเขาอ่ะก่อนที่เขาจะ ไปอ่ะคือเขามั่นใจในตัวเองมากมันหน้ามันโหนกกระโปกลิงมากว่าเขาเนี่ยตัดสินใจถูกจริงๆแบบในการทิ้งคุณไปแล้วคุณจะต้องโศกเศร้า คุณจะต้องเสียใจแต่พอ คุณไม่ได้เสียใจขนาดนั้นนะคะมันทำให้เขาอะบูสต์อีโก้ของตัวเองมันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วคุณก็เลยดูมีเสน่ห์นะแล้วคือคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง ถ้าสมมติว่าเขาทิ้งคุณไปแล้วคุณแบบอ้อนวอนขอให้เขากลับคืนมาหรือแบบ ทำตัวเหมือนคนปกติทั่วไปเขาก็จะรู้สึกไม่ได้อะไรแต่ถ้าคุณดึง energy กลับคืนมาแล้วคุณแบบดูแลหันมาดูแลตัวเองหันมารักตัวเองหันมาเห็นคุณค่าตัวเองเมื่อนั้นแหละบี้บอกเลยว่าคนคนนี้จะรู้สึกไม่ยอมและเขาจะรู้สึกสับสนว่า เฮ้ย หรือว่าเราทิ้งคนผิดวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า เหมือนอยากจะเอาชนะนะ นะบี้ก็เลยบอกว่าอย่ากลับไปง่ายๆนะคะ อย่ากลับไปง่ายๆนะ ในฐานะที่บี้ช่วยคนดึงแฟนเก่ามาหลายเคสมากนะคะ อย่ากลับไปง่ายๆนะ แต่ถ้าใครอ่ะเล่น Mind Game ไม่เป็นถ้าใครรู้สึกว่าแบบเฮ้ย กลัวพลาดอ่ะแบบถ้าเขากลับมาแล้วเรากลัวว่าแบบ คือหลายๆคนน่ะบี้จะบอกเลยนะว่าคุณมีโอกาสได้แค่ครั้งเดียวในการที่แฟนเก่าจะกลับมา ถ้าคุณแบบ ทำตัวเหมือนของตายหรือคุณยังทำตัวไม่ถูกต้อง คุณยังทำตัวเหมือนเดิม คุณเล่น Mind Game ไม่เป็นน่ะบี้บอกเลยนะคะ แฟนเก่ากลับไปแน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครแบบรู้สึกแบบไม่มั่นใจ หรืออยากดึงกลับมาไวๆขึ้นนะคะ ผูกจิตผูกรักกับบี้ได้นะคะ คอร์สผูกจิตผูกรักกับบี้ได้ มีรีวิวเยอะมากนะคะ เข้ามาขอรีวิวได้นะคะ ดึงแฟนเก่ากลับมาได้หลายเคสมากๆเลย แล้วก็ สามารถมารับคำปรึกษากับบี้ได้ว่าคุณควรที่จะทำยังไงนะคะ เรื่องดึงแฟนเก่าเนี่ยบี้บอกเลยว่า บี้ถนัดมากนะคะ เพราะว่า ดูทรงแล้วเนี่ยคนคนนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะ ถ้าคุณใช้วิธีผิด ถ้าคุณไม่รู้จักวิธีการดึงมาให้เป็นนะคะ บี้บอกเลยว่าคุณก็จะกลับไปเป็นของเล่นของเขาเหมือนเดิม และในท้ายที่สุดนะคะ เขาจะทิ้งคุณหนักกว่าเดิม แล้วคุณจะเจ็บมากกว่าเดิมนะ ดังนั้นคุณต้องรู้วิธีการรับมือนะคะ ในการที่จะเล่น Mind Game กับคนคนนี้ เพราะคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่อีโก้สูง และเขาก็ คือ เขามั่นใจในตัวเองสูงมาก ตอนที่เขาเดินออกมาจากคุณ หรือว่าเขาทิ้งคุณไป เขามั่นใจมากๆว่า เขาอ่ะ จะแบบ เขาจะ ไม่รู้สึกผิดอ่ะแต่พอคุณทำตามที่บาร์บี้บอกนะคะ energy นั้นคือกลายเป็นว่าเขาอ่ะกลับรู้สึกผิดนะคะ รู้สึกแบบ เฮ้ยมันผิดคาดเลยนะ แต่ว่า ตอนที่เขากลับมาเนี่ยแหละคุณต้องทำยังไงนะ หรือว่าหลายๆคนอยู่ในสถานการณ์นี้ แต่ว่าเขายังไม่ได้กลับมาแบบชัดเจนสักทีก็ลองดูนะคะ ลองปรึกษาหลังไมค์ดูนะ โอเคค่ะทุกคนตามนี้เลยนะก็ขอให้พลังงานนี้เป็นของคุณ ถ้าคุณอยากให้เขากลับมาจริงๆนะคะ สาธุพิมพ์สาธุ222มาค่ะ แล้วก็ พิมพ์คำอวยพรมาได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปกดถูกใจทุกคอมเมนต์และช่วย manifest ให้คุณนะ แต่ถ้าใครอยากดึงแฟนเก่ากลับมาเร็วมากขึ้น manifest เร็วนะคะ หรือว่าจะเสริมเสน่ห์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะ พี่บอกเลยความออร่าความแบบ คือมันดึงดูดจริงๆอะทุกคนก็นี่เลยนะคะ เครื่องรางของเราเลยใครที่ซื้อเครื่องรางนะคะ ภายใน เร็วๆนี้บาร์บี้ซื้อ1บาร์บี้จะแถมเครื่องราง1ชิ้นให้นะคะเป็นชิ้นใหม่นะคะเปิดตัวเรื่องของเสน่ห์นะใครที่ซื้อเครื่องราง1ชิ้นบาร์บี้จะแถมให้1ชิ้นนะคะ สำหรับตัวใหม่นะคะตัวใหม่นะ ใครสนใจ add ไลน์มาได้เลยไม่เคยจัด1แถม1เลยนะคะโปรนี้เป็นโปรแรกนะคะในชีวิตในครั้งแรกที่บาร์บี้จะเปิดตัวเครื่องรางใหม่ ที่เสริมเสน่ห์เหมือนกันแล้วก็บาร์บี้เปิดคลาสดูดวงนะคะสอนดูดวงนะบาร์บี้ดูดวงมา10ปีแล้วนะคะค่าดูดวงของบาร์บี้ก็เกือบหมื่นนะคะดังนั้นใครที่สนใจอยาก มีรายได้หลักเลยนะคะรายได้สูงนะคะบาร์บี้ก็ราคาสูงมากๆนะคะอยากรู้เคล็ดลับนะคะแล้วก็อยากดูรีวิวลูกศิษย์ก็ add ไลน์มาได้นะเจอตัวต่อตัว1ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นใครที่ทักมานะคะ20 คนแรกนะคะ10 หรือ 20 คนแรกบาร์บี้จะให้ราคาพิเศษไปนะคะโอเคเราไว้เจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ